โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาดวลจุดโทษกันนะครับ จะดวลจุดโทษกับลิเวอร์พูลนะครับจุดโทษนี่ไม่มีใครเก่งไม่เก่งนะครับโอกาสชนะห้าสิบห้าสิบครับ จุดโทษอ่ะคนยิงคนแรกเป็นของแมนยูครับจะยิงโดยมาคัสแรชฟอร์ดครับ มาค่ะเอ้ยขออภัยครับเป็นของทางด้านแมสซี่ยิง เรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โหแมสซี่ยิงจุดโทษเข้าไปแล้วครับ
อะไรเนี่ย
และคนที่สองที่จะยิงของบาร์ซ่าครับ เป็น เลวานอกูตัวยิง
เย้
ติดเซฟครับว้าวแมนยูขึ้นนำลิเวอร์พูลหนึ่งศูนย์ครับ
ไอ้เหี้ย
ยิงที่เซฟแล้วครับคนที่สองครับ
มันเซฟยังไงวะไอ้ป่ะ
มาลา โดนมาลาโดน่าวิ่งเข้ามา มาลาโดน่าวิ่งเข้ามาที่บอลมาลาโดน่ายิง
น่ะกูเซฟยังไง
สองศูนย์แล้วครับ
มันเซฟยังไงอะ
มาลาโดน่ายิงสองศูนย์แล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้มาดู บุกคิวของเราครับ ลิเวอร์พูลคนที่สองวิ่งเข้ามาที่บอลแล้วก็ยิง เข้าเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
มันเซฟยังไงไปมึงสอนกูก่อนดิ อย่าเพิ่ง
ต่อไปเป็นเฟอร์นันโดตอเรสวิ่งเข้ามาเฟอร์นันโดตอเรสยิงโอ้
น่ะกูยังไม่รู้มัน
เฟอร์นันโดตอเรสยิงเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้
มึงบอกกูก่อนดิกูมันเซฟตรงไหนกูเซฟ
อ่าจังหวะนี้เฟอร์นันโดตอเรสยิงไปแล้วครับมาดูคนที่สามของ ทางแอนฟิลด์ครับคนที่สามแอนฟิลด์เบอร์สิบสองวิ่งเข้ามาที่บอลแล้วยิงติดเซฟแล้วครับจังหวะนี้
โอ้ แม่ง
จังหวะนี้ครับ
เซฟยังไงมันเซฟยัง
จังหวะนี้ครับถ้าแมนยูยิงเข้าจะชนะทันทีครับ
มันเซฟยังไงกูยังไม่รู้
แมนยูส่งกองเต้มายิงครับ ถ้ากองเต้เซฟได้ลูกนี้ถ้ากองเต้ยิงเข้าแชมป์ชนะแล้วครับจังหวะนี้
น่ะกู กูยืนอยู่อย่างเงี้ย
กองเต้ยิงโอ้ แชมป์ครับแมนยู
มันเซฟยังไงกูยังไม่รู้เลย
จากลูกยิงของกองเต้ครับโอ้ถ้าใช้ก็ใช้ชอบยิงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้กับช่อง Infinite ตี้ปายด้วยครับขอบคุณครับ
โอ้ ยิง